ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับนะการใช้งาน โปรแกรมนะครับทะเบียนคุมทรัพย์สินนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ แบบฟอร์มนะครับนะแบบฟอร์มเนี่ยนะครับ ตามประกาศของกรมบัญชีกลางนะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือ เป็นคุรุภัณฑ์ตามเกณฑ์แล้วก็ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับนะก็คือสองแบบนี้นะครับก็จะ แตกต่างกันตรงที่ มีการคิดค่าเสื่อมราคานะครับแล้วก็ ไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคานะครับ ซึ่งตรงหัวเนี่ยนะครับข้างบนก็เหมือนเหมือนกันนะครับก็คือมีประเภทมีรหัสต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับเพียงแค่ต่างกันตรงที่ มีการคิดค่าเสื่อมนะครับกับ ไม่มีการคิดค่าเสื่อมแค่นั้นเอง นะครับทีนี้ ไปดูการใช้งานโปรแกรมนะครับก็ไม่ยากนะครับก็คือ ก็มีสองส่วนนะครับส่วนที่กรอกข้อมูลของของทรัพย์สินหรือคุรุภัณฑ์นะครับแล้วก็ ส่วนที่เป็นเป็นประเภท ของคุรุภัณฑ์นะครับ ก็ประเภทคุรุภัณฑ์เนี่ยนะครับก็จะมีการ กำหนดประเภทนะครับแล้วก็ อายุการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับตามข้อมูลที่ที่ได้มานะครับ บางเขตบางที่อาจจะข้อมูลปีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ ส่วนบัญชีนะครับนะบัญชีคุ้มทรัพย์สินเนี่ยนะครับก็ไม่ยากครับก็คือหนึ่งเลยนะครับก็คือว่า เราจะกรอก ทรัพย์สินประเภทอะไรนะครับหรือชนิดไหนนะครับก็กรอกไปเลยนะครับ สมมติโทรทัศน์เนี่ยนะครับก็กรอกไปเลยโทรทัศน์ ได้มาวันที่เท่าไหร่นะครับเรื่องจากเรื่องอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ ใส่ไปนะครับตามเอกสารอ้างอิงตัวนี้นะครับ แล้วก็ ประเภทนะครับตรงนี้นะครับประเภทตรงนี้มาจากไหนครับก็มามาจาก ชีตเมื่อกี้แหละครับชีตประเภทครุภัณฑ์นี่แหละนะครับที่เรากำหนดไว้ นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้นะครับตรงตรงนี้นะครับ ไอ้เรื่องของอายุการใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาให้เราเองนะครับ สมมตินะครับโทรทัศน์นะก็คือประเภทของครุภัณฑ์โฆษณาและเผยแพร่สมมตินะครับ เราคลิกไปเลย นะข้อมูลก็จะขึ้นมาให้ว่าอายุการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยประมาณห้าปี นะอัตราค่าเสื่อมต่างๆเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวโปรแกรมก็จะคิดให้เอง นะส่วนข้างบนเนี่ยนะครับก็ กรอกเองนะครับเกี่ยวกับรหัสนะครับ คุณลักษณะสมบัติต่างๆนะครับรุ่นต่างๆเนี่ยก็ ก็กรอกเองนะครับนะ ในเรื่องของประเภทนี้ก็ งบประมาณนะครับที่เราได้มาเนี่ยนะครับจากงบประมาณเนี่ยก็ติ๊กไปเลยนะครับเช่น งบประมาณ เงินนอกงบประมาณนะครับใช้วิธีการตกลงราคานี่ก็ติ๊กไปเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูวิธีการการ คิดค่าเสื่อม นะครับ ซึ่งตามประกาศเนี่ยเขาบอกว่าให้เราคิดค่าเสื่อมนะครับทุกๆ กันยานะครับกันยา นะครับสามสิบกันยาของปีทุกๆปีนะครับเช่น เราได้ โทรทัศน์มาเนี่ยนะครับกุมภา นะครับ หกสิบใช่ไหมครับ เขาบอกว่าให้คิดค่าเสื่อม ทุกๆกันยานะครับแล้วก็ ตรงนี้เราก็ใส่ไปเลยครับสามสิบกันยานะครับปีหกสิบแล้วก็ใส่ไปเลย สองห้าหกศูนย์ นะครับโปรแกรมก็คิดให้ว่าเออจาก กุมภาพันธ์มาถึงกันยาเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาแปดเดือนเนี่ยนะครับค่าเสื่อมเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มูลค่าสุทธิเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ นะประมาณนั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นสามสิบกันยา ห้าหกหนึ่งใช่ไหมครับก็จากกันยาหกสิบถึงกันยาหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็ผ่านมาแล้วหนึ่งปีแปดเดือนนะครับ ก็โปรแกรมเนี่ยนะครับก็จะ คิดค่าเสื่อมราคาให้แล้วแล้วก็มูลค่าสุทธิเหลือเท่าไหร่ นะก็เดี๋ยวโปรแกรมคิดให้เอง นะครับบางคนบอกให้ขี้เกียจกรอกเยอะเนี่ยนะครับไอ อะไรนะ โทรทัศน์เนี่ยมันได้มาหลายปีแล้วนะครับได้มาหลายปีแล้วเรากรอกปีปัจจุบันเลยได้ไหม ก็ถ้าตามตัวอย่างนะครับถ้าตามตัวอย่างเนี่ยก็ก็สามารถทำได้นะครับสมมุติว่า มันได้มาหลายปีแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยสมมติตัวอย่างเนี่ยได้ตั้งแต่ ปีสี่สิบแล้วแล้วเรามาคิดค่าเสื่อมในปีสี่สิบสี่เลย นะครับก็ ก็ได้นะครับถ้าตามตัวอย่างนะครับเพราะว่าตัวอย่างเขาก็เขียนมาให้นะครับ สมมตินะครับ สิบห้า กพหกสิบใช่ไหมสมมติได้มาสัก สามสี่ ปีแล้วสมมติว่า ผ่านมาสี่ปีแล้วนะครับแล้วก็ มาคิดค่าเสื่อมที่กันยาปีหกสี่เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ สามสิบกันยานะครับนะครับสองห้าหกสี่ เนี่ยนะครับ เนี่ยโปรแกรมก็จะคิดให้ว่าผ่านมา เนี่ยตั้งแต่กุมภาพันธ์มาถึงกันยาหกสี่เนี่ย ผ่านระยะเวลามาสี่ปีแปดเดือนละนะครับดังนั้นค่าเสื่อมเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มูลค่าสุทธิก็จะเหลือประมาณนี้ สมมติปีหกห้าสมมติลองดูนะครับต่อไปปี หกห้า อ่านี่นะครับ ก็ปีหกห้าเนี่ยค่าเสื่อมราคามันก็จะก็จะหมดนะครับหมดพอดี นะพอหมดพอดีปุ๊บมันก็เหลือศูนย์บาทนะครับศูนย์บาทปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวตัวโปรแกรมก็ขึ้นให้เองว่า ข้อมูลนะครับคงเหลือเนี่ยนะครับก็จะเหลือไว้ที่หนึ่งบาทนะครับตัวนี้นะครับถ้า ระยะเวลานะครับการใช้งานเนี่ยอย่างที่ทราบหมดแล้วนะครับถ้าหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวโปรแกรมก็จะ ขึ้นให้เองว่าตอนนี้นะครับมูลค่าทางบัญชีเนี่ยก็จะคงเหลือไว้หนึ่งบาทนะครับตรงนี้ ก็ไม่ยากนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงต่างก็ใส่ตามนั้นนะครับ ก็การปริ้นนะครับการปริ้นเนี่ยก็จะมีไอ้ส่วนเนี้ยนะครับก็คือเป็นส่วนที่อยู่แผ่นหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นเรื่องของ ประวัติการซ่อมบำรุงนะครับของครุภัณฑ์ชิ้นนั้น นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับนะก็ไม่น่าจะยากนะครับ ต่อไป อย่างบางโรงเรียนบางท่านบอกว่ามันไอช่องเนี้ยนะครับมันอาจจะยาวกว่านี้นะครับอาจจะมีอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆเนี่ยสองสามบรรทัดทำยังไง ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับเช่นเช่น คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับอย่างที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็บางคนใส่เมาส์ใส่อะไรใช่ไหมครับอยากจะมีสักให้มันต่อมาสักสองสามบรรทัดได้ไหมก็ได้นะครับ สมมติว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้างมีเมาส์คีย์บอร์ดใช่ไหมครับสามบรรทัดใช่ไหมครับ ก็ลากนี่มาเลยครับลากมาให้ถึงบรรทัดนี้เลยนะครับเนี่ยสามบรรทัดปุ๊บ แล้วทำไงต่อครับก็ดับเบิลคลิกไปเลยครับ อ่าแล้วก็กด ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับกด Alternate แล้วก็ อ่า Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็กด Enter ครับ เนี่ยแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เมาส์ อ่าแล้วก็ บรรทัดต่อมานะครับก็ กด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็กด Enter ครับ นี่ครับ คีย์บอร์ดใช่ไหมครับ เนี่ยครับเนี่ยก็ได้ละเห็นไหมครับ เนี่ยก็อยู่ในช่องเดียวกันละ นะครับก็ ส่วนอะไรต่างๆก็จัดเอาเองนะครับสมมติเมาส์อะไรพวกนี้นะครับอยากจะมีเครื่องหมายแดดเครื่องหมายอะไรก็ ก็ใส่ไปนะครับ เนี่ยสมมตินะครับ เนี่ย เห็นไหมครับก็ได้ละ ทีนี้สมมุติว่าไอ้ปริ้นเนี่ยนะครับไอ้ไอ้อ่าเดี๋ยวลองลองคลิกดูนะครับ พอปริ้นปุ๊บเนี่ย หน้าต่อมาเอ้ยหน้าต่อมาเนี่ยมันมันมีโผล่มาทำไง นะครับเราก็ทำการซ่อนนะครับซ่อนทักสองแถวนะครับมันลดมาสองแถวแล้วก็ซ่อนทักสองแถว เวลาการซ่อนซ่อนไงครับก็ คลิกตรงช่องนี้นะครับคลิกมาสักเนี่ยนะครับช่องเนี่ยสักสองสามอันก็ได้แล้วแต่นะครับ เนี่ยคลิกมาปุ๊บ แล้วก็มาตรงช่องตัวเลขนี่นะครับเนี่ยช่องช่องไหนก็ได้นะครับแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ซ่อนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับก็จะโอเคละสวยงามแล้วอ่าลองลองคลิกพิมพ์ดูดิ เนี่ยนะครับหน้าหนึ่งนะครับหน้าแรกนะครับอ่าหน้าหลังเนี่ยนะครับก็เสร็จละ นะครับถ้าเราจะยกเลิกการซ่อนทำไง ก็ไม่ยากครับก็ สมมติช่องที่ซ่อนมันอยู่แถวๆนี้ไหมครับถ้าสังเกตก็คือ ยี่สิบไปยี่สิบสี่เลยแสดงว่าการซ่อนอยู่ช่วงนี้แหละนะครับ ถ้าเรายกเลิกการซ่อนก็ไม่ยากครับ ก็คุมตรงนี้ครับคุมสมบรรทัดเนี้ยนะครับสมบรรทัดนี้แล้วก็คลิกขวาตรงตรงตัวเลขนี้นะครับช่องไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ยกเลิกการซ่อนนะครับเนี่ย เอกสารต่างๆก็จะมาปกติ นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับในกรณีที่เรามีมี ทรัพย์สินหรือมีครุภัณฑ์เนี่ยนะครับหลายชิ้นหลายอย่างทำไงครับ ก็ทำการเพิ่มชีตครับนะทำการ copy sheet นะครับ copy ยังไงครับ ก็ผมมีปุ่มให้แล้วนะครับเนี่ยปุ่มเพิ่มแผนงาน นะครับก็คลิกปุ่มนี้เลยครับ คลิกมาปุ๊บ นะครับเนี่ย นะครับชีตที่เพิ่มมาใหม่ นะครับนะก็จะชื่อว่า new sheet เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ทำงานต่อได้เลยนะครับอาจจะลบอันนี้ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ พวกนี้นะครับแล้วก็ เลื่อนบรรทัดอะไรมาได้ปกตินะครับปกติบรรทัดเนี่ยจะกว้างประมาณ ยี่สิบเอ็ดนะครับความสูงแถวเนี่ย มายี่สิบเอ็ดแล้วก็ใส่ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับ เนี่ย นะครับ พอได้ชีตใหม่มานะครับนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อชีตใหม่เลยนะครับนะแนะนำให้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับสมมติเป็นชีตที่สี่แล้วกัน เนี่ยนะครับ แล้วก็ประเภทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับนะตามนั้นนะครับ นะ หรือเราจะ copy จากจากชีตไหนก็ได้นะครับนะคลิกสมมติ คลิกที่ชีตที่หนึ่ง นะครับเนี่ยโทรทัศน์เนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่มได้เลยนะครับ เนี่ยเพิ่มแผนงานเนี่ยเห็นไหมครับ แผนงานก็จะมาละนะครับชื่อ new sheet ละนะครับ นะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อใหม่ครับเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลย นะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะครับในส่วนของการกรอกนะครับทะเบียนคุมทรัพย์สินในกรณีที่มีการที่ค่าเสื่อมราคานะก็ไม่ยากนะครับบทโปรแกรมจะคิดเอง เพียงแค่ว่าเรากรอกข้อมูลนะครับนะตามความเป็นจริงเข้าไป นะครับเดี๋ยวโปรแกรมก็คิดให้เอง นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดู ครุภัณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับครุภัณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วก็กรอกก็กรอกคล้ายๆกันนะครับกรอกคล้ายๆกับ ครุภัณฑ์ตามเกณฑ์ครับเพียงแค่ว่ามันไม่มีช่อง เสื่อมราคานะครับช่องคิดค่าเสื่อมราคาแค่นี้ การกรอกคล้ายๆกันครับเนี่ยครับก็ได้มาบัญชีเท่าไหร่นะครับเรื่องจะซื้ออะไร นะครับ เรื่องจะซื้ออะไรนะครับเราซื้ออะไรมานะครับ นะก็ได้มากี่เครื่องนะครับเครื่องละเท่าไหร่นะก็ใส่ไปนะครับเดี๋ยวโปรแกรมก็คิดเองว่าเป็นมูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เสร็จแล้วนะครับ นะก็จบแล้วนะครับ ต่อไปครับทีนี้ นะครับพอมันมีหลายๆชีตสมมตินะครับ ทำไว้หลายๆชีต แล้วจำไม่ได้ว่า ไอ้รายการเนี่ยมันอยู่ชีตไหนบ้างนะครับบางคนเนี่ยหรือบางโรงเรียนเนี่ยนะครับหรือบาง หน่วยงานเนี่ยมีเป็น ห้าสิบสี่สิบรายการ ทำไงครับ ก็ แนะนำให้ไปทำสารบัญไว้ ถามว่าทำไงครับก็ในโปรแกรมผมก็จะมีให้นะครับ โปรแกรมก็จะมีให้ก็คือ มาที่ชีตสารบัญครับ เนี่ยครับ ว่ารายการเช่นโทรทัศน์เนี่ยนะครับโทรทัศน์เนี่ย มันอยู่ชีตไหนครับอยู่ชีตไหนสมมุติว่าสารบัญเนี่ยไอ้โทรทัศน์เนี่ยนะครับอยู่ที่ชีตที่หนึ่ง ใช่ไหมครับอยู่ชีตที่หนึ่ง เราก็มาที่สารบัญเลยครับมาที่สารบัญเลย แล้วก็พิมพ์ตัวนี้ครับว่าไอ้โทรทัศน์เนี่ยมันอยู่ที่ชีตที่หนึ่งแล้วก็ใส่ไปเลยครับชีตที่หนึ่ง เนี่ยนะครับ เวลาเราคลิกไปนะครับ เวลาคลิกไปเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมาชีตที่หนึ่งเลย นี่นะครับนี่เลย เห็นไหมครับอ่ะเราไปสารบัญใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวปุ่มขวามือก็จะมีให้นะครับอ่ะไปสารบัญใหม่ เครื่องปริ้นนะครับเครื่องปริ้น Epson เนี่ยนะครับอยู่ชีตไหน สมมตินะครับเครื่องปริ้น Epson เนี่ยมันอยู่ที่ชีตที่ที่สองใช่ไหมครับที่สองเนี่ย เราก็มาที่ ชีตสารบัญเลยครับบอกว่า มันอยู่ที่ที่สองแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ที่ที่สอง นี่นะครับ ต่อไปครับคอมพิวเตอร์อยู่ชีตไหนครับคอมพิวเตอร์อยู่ชีตที่สามนะครับแล้วก็ มาตรงสารบัญครับมาทำสารบัญเลยว่าคอมพิวเตอร์นะครับ คอมสมมุตินะครับคอมประกอบ คอมประกอบเนี่ยนะครับอยู่ที่ชีตที่ สาม นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาทำสารบัญไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวปุ่มเนี่ยมันก็จะไปตามนั้นนะครับนะ เนี่ยสมมติว่าคอมเนี่ยอยู่ชีตที่สามใช่ไหมครับชีตเนี่ยชื่อว่าชีตที่สามนะครับ แล้วก็มาใส่สารบัญว่าเฮ้ยมันคือชีตที่สามนะนะครับก็ใส่ตามนี้ ซึ่งหน้านี้นะครับจะไม่มีผลเกี่ยวกับการคำนวณต่างๆนะครับเพียงแค่ว่า จะเป็นตัวชี้ทางว่านะครับไอรายการต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ชีตไหน นะครับแล้วก็ใส่ตามนั้นนะครับ เวลาเราจะไปนะครับเราก็มาคลิกที่ลูกศรนี่แหละครับสมมติเราไปที่ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้เลยครับ เนี่ยนะครับมันก็จะมาให้เอง นะครับ สมมติว่าคอมเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราตั้งชีตไว้ว่า เอ เอ สมมตินะครับ เอ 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 เนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่ สารบัญนะครับสารบัญแล้วก็บอกว่า ให้ไปที่ชีต เอ เอ นะครับคอมเนี่ยมันอยู่ที่ชีตที่ชื่อว่า เอ เอ แล้วก็ใส่ไป เอ เอ นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ ลองดูนะครับนี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาละชีต เอ เอ นี่ครับเมาส์ นะครับเราจะไปดูไหนก็ไปที่สารบัญครับ ไปดูว่าเครื่องปริ้น Epson เนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วก็คลิกตามนั้นเลยนะก็มา ตามนั้น นะครับเดี๋ยวบอกว่าทุกชีตนะครับนะแผนงานสามารถเพิ่มได้นะครับนะเพิ่มตรงไหนครับก็มาที่ ปุ่มเพิ่มแผนงานตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นะแผนงานใหม่ที่จะชื่อว่า new sheet นะครับเนี่ยชื่อว่า new sheet ตรงนี้ นะครับถ้าเพิ่มแผนงานมาแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับให้เปลี่ยนชื่อเลย นะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเลย นะแล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับแค่นี้เอง นะครับ ก็ น่าจะไม่ยากนะครับน่าจะไม่ยากถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะก็ สอบถาม ในเพจได้เลยนะครับซึ่งผมก็จะให้ลิงก์ ไว้ข้างล่างนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ ก็คงจะ จบนะครับนะการนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานนะครับนะโปรแกรมทะเบียนคุมทรัพย์สินไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ